สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องเอมี่การ์ตูน และซึ่งกดถ่ายทีไรกูหลับตลอด โอเค วันนี้มาสร้างบ้านเล็กเล็กๆน้อยๆเฉยๆอะไรนะ คืออัดทีไรมันแหลกตลอด โอเคพยายามจะอยู่นิ่งๆไว้นะ จะไม่พยายามหันหัวไปไหนมาก เพราะว่าถ้าหันมากมันจะยิ่งแหลกไปกว่าเก่าอีก ก็นะ อันนี้ก็ไม่เชิงว่าจะเป็นคลิปแรกที่อัดบนคอม มันเป็นประมาณ 3-4 ครั้งแล้ว แต่ไม่สำเร็จสักที หวังว่าคลิปนี้คงจะ โอ้แหลกจังเลย คงจะสำเร็จไปด้วยดีนะ อันนี้ก็แค่มาสร้างบ้านนี่เองเนี่ย ก็ไม่ครับ อันนี้ไม่ครับเวอร์ชัน 1.8.9 นะ น่าจะเป็นใหม่ล่าสุดมั้งเวอร์ชันเนี้ย ก็ไม่รู้จะพูดอะไรดีอ่ะ ก็ดูสร้างบ้านไปแล้วกัน โอ้ยแหลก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  ตัวโปรแกรมนี่แหลกใช้ได้นะเนี่ย อยากเป็นนักแคสเกมนิดหน่อย โอ้ขออภัยถ้ามันมืดไป เดี๋ยวจะตั้งกราฟิกเป็นสว่างสุดเลยแล้วกัน สว่างสุดแล้วเป็นไงบ้าง ความจริงชอบความมืดมากกว่านะ แต่อยู่ไม่ได้ โอเค เดี๋ยวไปปักเข้าไปก่อน เดี๋ยวค่อยเอาออก โอเค บ้านสร้างจากบล็อกควอตซ์ใช่ป่าวะ อันนี้ประตูเซเว่นนั่นเอง <laughs> ไปลอกเลียนแบบมาจากของคนอื่นเขา ไม่ได้หมายถึงบ้านนะ หมายถึงไอ้เนี่ยประตูเนี่ยแหละ ทำไว้ให้ซอมบี้แม่งเข้า ดีเนาะ โอเค เดี๋ยวทำบันไดก่อน เนื่องจากว่าจะสร้างบ้าน2ชั้นนะ มาดูก่อน โอเค จำได้ว่าตอนที่ใช้เวอร์ชัน 1.8 1.8.8 เนี่ย ภาษาไทยมันจะเป็นตัวเต็มเลยไหม แต่ว่าพอมา 1.8.9 นี่รู้สึกภาษาไทยจะไม่ใช่ตัวเต็มเลย โอ้ พระเจ้าจะแหลกอะไรนักหนา ไม่เอานะเจ้าไม่เอา ไม่อยากได้ความแหลก อยากได้ความลื่นๆ อยากเอาแบบลื่นๆอ่ะ มีไหม เมื่อกี้อะไร ก็นะ เหมือนจะเริ่มมืดอีกแล้ว ได้บันไดแล้ว ต่อไปก็มาตกแต่งข้างล่างก่อน เอาข้างล่างเป็นอะไรดี ห้องรับแขกก่อนเนาะ เอาเก้าอี้สีอะไรดี ส่วนเดิมคือชอบสีขาวอะนะ เดี๋ยวโต๊ะเอาเป็นสีดำเนาะ เดี๋ยวหาเก้าอี้สีดำก่อนนี่ไง ไม้โอ๊กดำ โอเค เดี๋ยวมาทำเก้าอี้นั่งกันก่อนดีกว่า เอาประมาณตรงนี้เนาะ ไม่ขวางมั้ง ไม่ขวาง ไม่ขวาง โอ้ เล็กๆพอ โอ้ย แหลกมาก เป็นไรของมันวะเนี่ย โอเค ได้ละ ต่อไปก็เก้าอี้ โอ้ โอเค ใช้ได้ หรือเปล่าวะ เหมือนขาดอะไรไป ไม่ใช่เนี่ย เอาหินเรืองแสงมาก่อน เลยนะ บล็อกอะไรนะ ลืมชื่อแล้ว อ๋อ เดี๋ยวผมกะว่าผมจะอัดแค่ประมาณไม่เกิน10นาทีจะได้มั้ง โอเค เดี๋ยวแบบว่าสร้างชั้นนี้เสร็จก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ค่อยไปทำการปิดคลิป โอเค รู้สึกจะไม่ค่อยโอเคอะ อ๋อ เค้กอยู่ไหนอะ อ๋อ ใช่ อยู่ช่องอาหารสิ ทำไมเนาะ ทำไม นี่ โอเค สองก้อนตรงนี้เนาะ จากนั้นก็ทำห้องครัวไว้แถวๆนี้ เอาบล็อกไม้ดำมานี่ อ้าว เดี๋ยวทำการเคลียร์ของในตัวก่อน โอเค เดี๋ยวบล็อกไม้ดำมานี่ นี่ ต้องทุบออกก่อน นี่ไง หมั่นไส้ความแหลก ประชดความแหลกซะหน่อย เอาเตา เอาโต๊ะมา เอาเตามาวางไว้ก่อน สัก 2-3 ตัวก็พอ ไม่อะ ขอสี่ อ้าว เฮ้ย โอเค แล้วก็กล่องใส่อาหารปะ นี่เราทำตู้เย็นดี ไม่รู้ดิมันจะเกะกะหรือเปล่า ถ้าจะทำก็ต้องขยายตรงนี้หน่อยนึง ทำประชดความแหลกก่อน ขอประชดความแหลกก่อนนะจ๊ะ ต่อไปก็ เอาประตูดั้งเดิมดีกว่า เดี๋ยวมันจะงอน โอเค ตอนนี้ก็ ได้ตู้เย็นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค โอเค เหมือนตู้เย็นนิดหน่อย มั้งนะ ก็คล้ายๆตู้เย็นนั่นแหละ โอ้ย เรื่องมากนะ เรื่องมากตลอดเลยเราเนี่ย เอาประตูสีขาวนะ ประตูเปิดปิดเลี่ยนนะ ไม่เชิงอะ ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเนี่ยตอนเนี้ย แล้วทำอะไรอีกวะ ห้องน้ำปะ งั้นใช้บล็อกคอร์สวางเหมือนเดิม ไหนวะ อยู่ข้างล่างอีกวะ อ๋อนี่ไง ขอเป็นประตูสีขาวชอบนะ เอ้ยไม่ เราชอบประตูสีนี้นะ ก็พอดีอ่ะ ปิดนี่ไปพอดีเลย ปุ๊บ ความแหลกทำให้ทุกอย่างจะสวยไปหมด แล้วต้องเปลี่ยน ทุบของในทิ้งซะ แล้วก็โหลดใหม่ โอ้ย นิ้วเป็นไรวะเนี่ย ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว โอ้ย โอเค เอาขึ้นข้างบนก่อน แล้วก็ทำอ่างอาบน้ำ โอเค แค่นั้นแหละ มาดูก่อน อยู่ไหนวะ จำไม่ได้ โอ้ย my god แล้วก็ลืมชื่อด้วย ชื่ออะไรนะ เดี๋ยว อยู่ไหนอะไม่เห็นน่ะยังไงดีครับ จะช่างไปก่อนก็ไม่ได้อะ อ๋อ นี่ไง เจอละ หม้อปรุงยา เอามาทำเป็นหม้อใส่น้ำแม่งเลย <laughs> อนาแท้ โอเค เดี๋ยวเอาไปปิดคลิปกันเลยดีกว่าเนาะ ขอทำการเคลียร์ของก่อน โอเค